ทุกคนนะคะมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อไวรัสกันทั้งนั้น โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะ โรคเบาหวานหรือว่าโรคปอดเรื้อรังนะคะ เราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าติดเชื้อแล้วอาการเขาจะยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มีรายงานนะคะ เก็บมาเรื่อยๆว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยด้วยโรค Covid19 เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่ใช่ไหมคะว่าเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาพบว่าเพราะว่าเพศชายเนี่ยเป็นเพศที่ชอบเขาเรียกว่าสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็มีภาวะความดันโลหิตที่สูง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มันก็จะทำให้อนุมูลอิสระมาทำร้ายเซลล์เรานะคะ ไปทำร้ายเซลล์ภูมิคุ้มกันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เกิดกระบวนการอักเสบทั่วร่างกายนะคะ กระบวนการอักเสบที่เกิดขึ้น ก็จะไปทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานมะเร็งนะคะ โรคหัวใจหลอดเลือด โรคอัลไซเมอร์นะคะ โรคปอด โรคข้ออักเสบ หรือเกี่ยวกับโรคของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็โรคระบบประสาทนะคะ ก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องรับประทานนะคะ ผักผลไม้เป็นประจำนะคะ หรือว่าเลือกในกลุ่มของอาหารเสริมนะคะ ที่สกัดเข้มข้นจากผลไม้หลากหลายชนิด ตรงนี้ก็จะให้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือเรียกว่า antioxidant นะคะ ที่จะช่วยลดสารพิษอนุมูลอิสระต่างๆ แล้วก็ลดกระบวนการอักเสบของร่างกายนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ Covid19 ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะทำให้คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น แล้วเราจะผ่านตรงนี้มันไปด้วยกันค่ะ